ดวงประจำเดือนธันวาคมของชาวราศีมังกร ในเรื่องของการเงิน ชาวราศีมังกรมีโอกาสที่จะใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวญาติพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบ้านที่ดินหรือการซ่อมแซมบ้านต่างๆนานา ชาวมังกรถือว่าในช่วงนี้เป็นจังหวะที่การเงินก็ไม่ได้เลวร้ายจนเกินไปนักแม้จะมีรายจ่ายกระจุกกระจิกเกี่ยวเรื่องครอบครัว ก็อาจจะเป็นการส่งผลดีที่การเงินของคุณไม่เสียไปกับอย่างอื่นซึ่งจะเป็นการซ่อมบำรุงในถิ่นที่อยู่อาศัยของคุณเองก็จะดียิ่งขึ้น ในเรื่องของการเงินการทองของคุณในช่วงนี้แม้ที่ผ่านมาอาจจะดีบ้างไม่ดีบ้าง หรือมันอาจจะค่อยๆหมดไป ชาวราศีมังกรก็จะเห็นลู่ทางในการหาเงินใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นต่างถิ่นต่างแดน หรือต่างชาติต่างภาษางานที่เกี่ยวกับการออกสื่อหรือเป็นงานที่เกี่ยวกับการโชว์ตัวก็จะทำให้คุณ สร้างเงินได้กับช่องทางด้านการเงินของคุณในช่วงนี้ได้อย่างแน่นอน ในด้านการงานของชาวราศีมังกร อาจจะมีปัญหากับผู้อื่นก็ได้ แต่ก็ต้องบอกว่าหากคุณไม่เก็บมาใส่ใจ คุณไม่ได้เอามาต่อล้อต่อเถียงต่อการงานของคุณอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นก็จะลดน้อยถอยลงไป หากคุณจะเสนอโปรเจกต์อะไรก็ขอให้คุณเก็บไว้ก่อนขอให้เป็นช่วงหลังปีใหม่ค่อยเสนอเพราะหากคุณเสนอช่วงนี้คุณอาจจะไม่ค่อยได้รับความเห็นชอบจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านายของคุณ อาจจะเกิดปัญหาข้อผิดพลาดหรือเตรียมความพร้อมในเรื่องของรายละเอียดของโปรเจกต์ไม่แน่นอนขอให้คุณวางแผนเตรียมตัวให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมขอให้คุณย้อนกลับไปดูแผนการที่คุณเตรียมเอาไว้เพราะหากคุณเตรียมไม่ดีมีโอกาสที่โปรเจกต์ของคุณที่จะประสบความสำเร็จก็จะล้มเหลวไม่เป็นท่า ในด้านของความรักชาวราศีมังกรยังต้องระมัดระวังในเรื่องของความรักให้ดีพอสมควร อาจจะเกิดปัญหาหนักๆโดยที่ท่านไม่รู้ว่ามันเกิดมาจากอะไรขอให้ระวังในเรื่องที่ไม่ดีที่อาจจะเกิดขึ้นคุณควรจะต้องทนุถนอมในเรื่องของจิตใจของคู่ของคุณให้ดี คุณก็จะผ่านพ้นปัญหาในเรื่องของครอบครัวทำให้คุณ ไม่ต้องมานั่งกุ้มอกกุ้มใจเหมือนอย่างที่ผ่านมา